คือส่วนใหญ่ theme park นี้นะคะ ก็จะเป็นดูสัตว์เป็นส่วนใหญ่เพราะเขาเป็น Animal Kingdom ใช่ไหม Discovery Island ก็มีดูสัตว์นะคะอ่าแล้วก็มีโชว์ It's Taught to be a Bug นะคะ เป็นโชว์ที่เหมือนเราจะไปนั่งใช่ไหม แล้วก็มันเป็นการแสดงเหมือนของน้องเอ่อ bug ก็คือเราจะไปนั่งในเหมือนโรงละครนะคะ ทุกคนไม่เชิงโรงละครเป็นแบบที่นั่งแล้วก็มีจออยู่ข้างหน้านะคะ มันก็จะแสดงเรื่องเกี่ยวกับแมลงเนาะเหมือนแบบมีแมลงแล้วก็จะมีแมลงอีกเอ่อพวกหนึ่งมาโจมตีนะคะเออแล้วตอนโจมตีคือดีมากทุกคนคือโอ้ยผมเข้าผมเข้าตา แล้วตอนโจมตีนะคะ ดีมากคือเหมือนเรานั่งอยู่ใช่ไหมมันจะมีแบบลมออกมาตรงขาเออเหมือนแบบ เหมือนประมาณว่า แมลงมาแมลงมาโจมตีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้างบนเพดานนะทุกคนมันจะมีเปิดออกก็มันก็จะมีแบบแมลงเอ่อหัวหน้าหัวหน้าศัตรูอะเออลงมาแบบว้า เป็นแมงมุมนะคะ คือแมงมุมมาลุกลานแมลง เออ แมงมุมมาเออลงมาเยอะเลยอะโอ้ตอนนั้นคือตกใจเพราะตกใจแมงมุม <laughs> คือมันลงมาแบบพุ่งลงมาอย่างเงี้ย แต่คือไม่ได้ลงมาใกล้เราขนาดนี้นะทุกคน เออไกลอยู่ไกลอยู่ แต่มันคือตกใจเพราะว่าตัวมันใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มากแล้วก็มีบริวารน้องแมงมุมอยู่รอบๆ เออ ถือว่าดีนะคะ พาแบบ เออลูกเด็กเล็กแรงฮะลูกเด็กเล็กแดง เออ ลูกเด็กเล็กแดงไปได้นะคะ อ่ะแล้วพี่ก็ไปดูอีกโชว์หนึ่งนะคะ ก็คือ Finding Nemo อ่ะก็คือโชว์ของ Nemo นะคะ ตอนเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ พี่จองเป็น Fast Pass จริงๆ ตอนนั้นอ่ะ คือโชว์อ่ะทุกคนไม่ต้องจอง Fast Pass ก็ได้นะ เพราะว่า คิดว่าโชว์มันคนน่าจะไม่เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ถ้าใครอยากดูมากก็จองไปไว้เผื่อก็ได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือพี่จองเป็นโชว์เพราะเพราะว่า คือ Fast Pass มันเหลือแล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วก็เลยอ่ะเอาโชว์แล้วกันเนาะเออ คือโชว์เขาก็จะเป็นแบบเหมือนเรื่องของ Finding Nemo นะคะ ฉากอะไรอลังการมาก น่ารักมากนะคะ ดูเป็นครอบครัวแล้วแบบอบอุ่น เออ คือคือถ้าสมมติใครมีเด็กน้อยนะคะ พาไปดูได้แต่ไม่ใช่เด็กน้อยก็ดูได้นะ มันน่ารักมากจริงๆค่ะ แล้ว theme park นี้นะคะ ก็เป็น theme park ที่มีเครื่องเล่นเด็ดดวงอยู่อีกอันหนึ่ง ก็คือเป็นรถไฟเหาะนะคะ ชื่อว่า Expedition Everest นะคะ แต่พิวไม่ได้เล่นค่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ย คือพิวเป็นคนเล่นรถไฟเหาะนะ แต่ว่า อันนั้นนี่คือไม่ไหวจริงๆทุกคน มันมันแบบ อือหือมันแบบจริง ๆอะเออ คือมันเสียวมากทุกคน มันจะมีเคยเห็นแบบในอินเทอร์เน็ตนะ มันจะแบบขึ้นไปใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันจะเจอเหมือน monster มันจะรางขาดทุกคน มันจะมีเงา monster แบบฉันเป็นคนทำรางเธอขาดเองจ้ะ แล้วรถไฟเหาะก็จะฟู่ลงมาโอ้โหไม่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 ไหวหัวใจวายตายพอดี <laughs> แต่คิดว่าถ้าสมมุติว่าโตกว่านี้ไปก็อาจจะเล่นก็ได้นะทุกคน อืมไม่แน่ เพราะว่ามันก็ดูสนุกดีนะคะ แต่แค่ตอนนี้ยังไม่กล้านะ <laughs> ต่อไปนะคะ theme park ที่สามแล้วนะคะ ก็คือ Hollywood Studio เออ อันนี้ก็จะแบบเหมือน Hollywood นะคะธีมเขาเนาะ เอ่อ Hollywood Studio นะคะ มาดูกันสิว่ามีกี่โซนเนาะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด โซนนะคะ มี Echo Lake Hollywood Boulevard Grand Avenue Commissary Lane Toy Story Land Animation Courtyard แล้วก็ Sunset Boulevard นะคะ ชื่อยากจริงๆเลยแต่ละโซน <laughs> คือจะไปแต่ละโซนก็แบบพูดแค่แบบย่อๆเอาเพราะว่าชื่อมันยาวนะคะ เออ นี่นะคะคือแผนที่ จะบอกว่าโซน Echo Lake นะคะ โซน Echo Lake มันจะอยู่ เออเดี๋ยวนะ Echo Lake Echo Lake Echo Lake อ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมทุกคนนี่ นี่คือ Echo Lake นะคะ มันจะอยู่ตรงแบบตรงกลางๆหน้าๆหน่อยนะคะ มันจะอยู่เข้าไปเจอเลยอะ่ะ เออ คือมันจะเป็นโซนที่เอาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเครื่องเล่นอะไรเนาะ อืม คือส่วนใหญ่พี่คิดว่า theme park นี้จะเน้นเป็นการถ่ายรูปกับตัวละครนะคะ เพราะว่ามันคือ Hollywood Studio เนาะ ก็เหมือนเราไปฮอลลีวูดอะไรแบบนี้นะ มันก็จะแบบเครื่องเล่นส่วนใหญ่ก็จะไปแบบไปถ่ายรูปกับตัวละครนู้นตัวละครนี้ แต่ว่าพี่ไม่ได้ไป พี่คิดว่ามันเสียเวลาไปนะคะ ก็ไปต่อเล่นเครื่องเล่นจะดีกว่าเนาะ อืม อ่ะแล้วก็ไอพี่ได้ไปดูโชว์ของ Beauty and the Beast นะคะ เป็นโรงไม่ใช่โรงแบบโรงละครปิดนะ เป็นโรงเปิดแต่ว่ามีหลังคานะคะ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน เออ อันนี้ไม่ได้จอง fast pass นะคะ อันนี้คือ walk in ไปเลยเนาะ อืม เพราะว่าในแอป Disney นะคะ มันไม่บอกเวลาโชว์ไว้ คือปกติถ้าปีโชว์อะในแอป Disney ถ้าเราจะไปดูนะคะ คือเราสามารถดูเวลาได้ว่ามันเริ่มตอนไหนมีรอบไหนบ้าง แต่ว่าอันนี้เป็นอันที่ไม่มีเวลานะคะ อืม มันเป็น Live on stage นะคะ ก็คือเหมือนละครเวทีนั่นแหละ เออ คือเขาทำดีนะทุกคน prop เพลิบเอยเออชุดต่างๆนะคะ น่ารักมาก ในโซนของ Animation Courtyard นะคะ คือจะเป็นแต่แบบถ่ายรูปหมดเลย ก็จะมี บี บี เอท นะคะ มี Star Wars เนาะ มีแบบดัมโบนะคะ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือแล้วก็มี Walt Disney Presents เป็นแบบเดินดูประวัติของ Walt Disney นะคะ พี่ก็ไปเดินดูมาเนาะ เออ แล้วมันก็มีโชว์ของ Star Wars นะคะ Star Wars Galaxy Far Far Away นะคะ ก็เป็นการแสดงของ Star Wars นะคะ ตรงเวทีตรงกลางเนาะ จริงๆอ่ะพี่คิดว่า Hollywood Studio มันมันเป็นไวท์ที่แบบเหมือนเราไปฮอลลีวูดอะทุกคน เออ เพราะว่าจะมีตัวละครแบบเดินกันว่อนเลย แล้วก็แบบ มัน feel ฮอลลีวูดมัน feel ไม่เหมือนอยู่ในดิสนีย์แล้วอะเออ มัน feel ฮอลลีวูดจริงๆ แล้วก็มีตรงนึงนะคะ จะเออคล้ายฮอลลีวูดเลย คือตรงฮอลลีวูดมันจะมีแบบที่ดาราเขาจะปั๊มมือหรือเซ็นลายเซ็นไว้ใช่ไหมเออ ตรงนี้ก็มีนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งแล้วก็จะมีปั๊มมือแล้วก็เซ็นลายเซ็นเนาะ อ่ะแล้วก็ถัดมากันที่โซน Toy Story Land นะคะ โซน Toy Story Land เนี่ยจะมีของเล่นแค่สองชิ้นนะคะ ซึ่งพิวก็เล่นทั้งหมดเลยเนาะ ก็จะมี Toy Story Mania นะคะ Toy Story Mania ก็จะเป็นแบบนั่งเข้าไป อันนี้คือจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าคือยังไงนะคะ ก็คือนั่งเข้าไปเนาะ ส่วน Slinky Dog Dash นะคะเอ้ย อ๋อ ทุกคน Toy Story Mania พี่จอง fast pass ไว้ด้วย แป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเคทุกคนพี่ระลึกชาติออกแล้วค่ะ คือมันเป็นเครื่องเล่นที่พี่จอง fast pass ไปนะคะ คือมันก็จะนั่งใช่ไหม แล้วมันจะมีเหมือนที่ยิงอ่ะ คือ ข้างในนะคะทุกคน มันก็จะเป็นเหมือนมีจอเยอะๆอ่ะ เป็นจอเป็นแถวๆ แล้วเราก็จะไปทีละแถวนะคะ เราก็จะไปเหมือนยิงเกมคอมพิวเตอร์ทุกคน เออ ยิงจากตรงที่นั่งเราก็จะยิงไปตรงนั้นนะคะ ก็จะมีสกอร์ขึ้นเนาะ ก็ไปเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุกดีนะคะ แข่งกันเนาะ ถ้าใครแพ้เลี้ยงข้าวอะไรอย่างงี้ เออ ไอเดียดี อีกอันนึงนะคะก็คือ Slinky Dog Dash อันนี้บอกว่าเป็นการพัฒนากันยิ่งใหญ่ของการเล่นเครื่องเล่นของเอพิวมาก เพราะพี่ไม่เคยเล่นเครื่องเล่นที่แบบ เสียวไส้ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต คือมันเป็นรถไฟเหาะใหญ่อันแรกที่พี่เคยเล่นในชีวิตนะคะทุกคน คืออยากเล่นเพราะว่ามันมีที่เดียวในโลกอะ่ะ คือพูดว่าที่เดียวในโลกคือจริงๆนะทุกคน เพราะว่า ดิสนีย์ที่อื่นอะ Slinky Dog อะจะเป็นแบบแค่หมุนอยู่อย่างเงี้ย ขึ้นหมุนขึ้นแบบหมุนอยู่อย่างเงี้ย เออ คือหมุนอยู่แค่อย่างนั้นนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบรถไฟเหาะคือใหญ่มากอะใหญ่จริงๆอะทุกคน นี่รูปนะคะ จริง ใหญ่จริงๆทุกคน แล้วคือแบบ พอจะเล่นอะใจแบบตุ่ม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 อะเพราะว่าพี่ไม่เคยเล่นรถไฟเหาะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ก็ต้องลากแม่ไปด้วยเพราะไม่มีใครเล่นด้วย เออแม่ยังไหวอยู่แม่ยังไหว แต่พอเล่นเสร็จแม่บอกว่าวันหลังไม่เอาแล้วนะ <laughs> คือมันเสียวจริงๆทุกคนมันจะมีแบบจังหวะขึ้นไปเนี่ยใช่ปะแล้วก็ฟู คือมันเสียวมากแล้วที่นั่งอ่ะมันโล่งกว่าที่คิดไว้คือมันแบบ คือปกติอะทุกคนที่ safety อะมันจะแบบยาวสองคนใช่ไหมทุกคน แต่อันเนี้ยมาอันเดียวอะแล้วคือเราก็ต้องจับจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบ มันมันโล่งมากเลยทุกคนมันเสียวตกจริงๆนะ พอเครื่องเล่นจบอะทุกคนเลยเราสองคนก็แบบหัวเราะกันใช่ไหมแล้วก็แบบกรี๊ดกันอะไรเงี้ย ซึ่งทั้งขบวนอะมีคนกรี๊ดน้อยมาก คือเราสองคนแม่ลูกอะกรี๊ดกันอยู่แค่สองคนแล้วฝรั่งข้างหน้าเขาก็หันมามองแบบเสียวเหรอทำไมอะเออคือคือ หนูขอโทษค่ะ แล้วก็มาที่โซน Pixar Place นะคะ เออ เมื่อกี้ไม่มีโซน Pixar Place เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนพิเศษนะคะ ที่มาในช่วงนั้นเนาะ มันจะเป็นเอ่อ event Celebrate with the Incredibles ใครเคยดู Incredibles บ้างคะ เออ นั่นแหละ Elastic Girl อะไรอย่างนั้นนะคะ มันก็จะเป็นอีเวนต์มันมาจัดช่วงนั้นเนาะ แล้วก็โซน Commissary Land นะคะ จะมีชื่อเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Star Tours เออ อันนี้พิวจอง Fast Pass ไว้เพราะว่าชอบเครื่องเล่นนี้มาก ตอนเล่นที่ เออน่าจะโตเกียวดิสนีย์แลนด์เนาะ น่าจะที่โตเกียว สนุกมาก คือมันเหมือนให้เรานั่งยานนะทุกคน แล้วมันก็จะแบบ เออ adventure ไปข้างหน้าจะเป็นจอใช่ไหมทุกคน เราจะใส่เหมือน ไม่แน่ใจว่าใส่แว่นหรือเปล่านะ แล้วเครื่องเล่นมันก็จะแบบวูวูวูเหมือนบรรยากาศมันจะเหมือนเราเข้าไปในแบบเหมือนยานอวกาศ เออของ Darth Vader อะประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าผิดหวังกับที่นี่มากคือไม่รู้ว่าไอพิวรู้ว่ามันเล่นยังไงอยู่แล้ว หรือว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าของโตเกียว คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าของโตเกียวมันเฉยๆ อาจจะเพราะว่ามันเล่นคล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายๆกับของโตเกียว พิวก็เลยรู้สึกว่า เออเฉยๆ ผิดหวังนิดหน่อยเนาะอืม มาถึงโชว์ประจำเอ่อ Hollywood Studio นะคะ จะเริ่มตอนสองทุ่มเนาะ เป็นโชว์ชื่อว่า Fantasmic นะคะ สวยมากคือมันถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนไม่แน่ใจว่าคือมันไปสี่ park อะบางทีสติก็เลือนนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า คือมันจะนั่งนั่งนั่งนะคะ แล้วก็อ๋ออันนั้นของ Animal Kingdom อะเล่าให้ฟังเลยละกันนะคะ โอเค เรามาเล่าของ Animal Kingdom เลยก็แล้วกันนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นแบบว่าน้ำสระน้ำตรงกลางแล้วเราคนดูก็จะนั่งล้อมนะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะแสดงในน้ำนั่นแหละค่ะ มันจะแบบมีเรือล่องมาแล้วก็อู้แสดงสวยมากทุกคน มันมีแบบดอกบัวอันใหญ่ๆยักษ์มากอะแล้วก็ลอยมาสวยสวยจริงๆ มาถึงของ Hollywood Studio นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นพลุเนาะเหมือนกัน แล้วก็มีโชว์ Frozen ด้วยทุกคน โชว์ Frozen นะคะ
I've been going to night school. Oh, yeah. That was a groaner. <laughs>
แบบแสดงสุดยอดมากทุกคน แสงสีแล้วก็มีแบบตอนจบมีแบบปล่อยหิมะด้วยดีมาก มาถึง theme park สุดท้ายนะคะ ก็คือ epcot นะคะ ซึ่งพิวคาดว่านะคะ epcot เนี่ยจะแบบเป็นธีมเขาเรียกว่าอะไรอะธีมโลกอนาคตแบบ future future world อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็คือ epcot นะคะ ซึ่งใน epcot นะคะ โซนเขาเยอะมาก แล้วคือจะบอกว่า epcot เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ theme park ที่พี่ไม่เคยไปอย่างนี้มาก่อน เพราะอะไรเดี๋ยวจะฟังต้องฟังนะคะ คือใน epcot เนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โซนเท่านั้นนะคะ มี Future World East Future World West Showcase Plaza แล้วก็ World Showcase ที่พี่บอกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นก็คือโซน World Showcase นะคะ เพราะว่า World Showcase เนี่ย คือมันจะแบบมีแม่น้ำอยู่ตรงกลางใช่ไหมทุกคน แล้วรอบๆแม่น้ำอะทุกคนจะมีประเทศแต่ละประเทศอยู่เลย แล้วคือแบบเขาตกแต่งดีมาก คือแบบว่าพอเราออกจากโซนประเทศนั้นอะกลายเป็นอีกประเทศนึงแบบสิ้นเชิงอะคือแบบเปลี่ยนทุกอย่างอะทุกคน แม้แต่ลักษณะของถังขยะทุกคน ลักษณะของถังขยะก็เปลี่ยนไปตามประเทศอะทุกคนแบบมองแล้วแบบเฮ้ยถังขยะเปลี่ยนอะเออ พื้นอะอิฐตรงพื้นก็เปลี่ยนนะคะทุกคน เสาไฟฟ้ายังเปลี่ยนเลย เปลี่ยนทุกอย่างนะคะ เพื่อให้เข้ากับประเทศนั้นเนาะ มันจะมีเม็กซิโกนะคะ มีนอร์เวย์ China มีเยอรมนี อิตาลี อเมริกา Japan โมร็อกโก ฟรานซ์ United Kingdom แล้วก็แคนาดานะคะ นี่เรามาดูแผนที่น้อง epcot กัน นี่ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ นี่จะเห็นว่า รอบๆแม่น้ำนี่นะคะ คือประเทศนะคะ ทุกคนดู เออ คือจะบอกว่าไอ้พิวเดินไม่หมดนะคะ เดินแบบรีบๆ คือเดินไม่หมดอ่ะ เออ คือบางประเทศไม่ได้เข้าไปดูเลย คือโซนฝั่งแบบฝั่งพวกเนี้ย ฝั่งพวกแคนาดา อังกฤษ ฝรั่งเศส อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้ไปดูนะคะ รู้สึกเพราะว่าเวลาไม่พอนะทุกคน คือแบบแค่โซนอื่นอ่ะก็เยอะแล้วนะคะ โซนพวกที่มีเครื่องเล่น แล้วอาจจะเพราะว่าแบบต่อคิวเราแล้วเครื่องเล่นมันก็นานแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอีกเนาะ แล้วพอเรามาเดินตรงเนี้ยมันแต่ละโซนมันก็จะมีอะไรให้ดูอะไรให้เล่น ก็จะกินเวลาไปอีกนะคะ จนมันดึกแล้ว แล้วพอมันดึกแล้วเนี่ยมันจะถึงเวลาที่โชว์ประจำสวนสนุกมันจะแสดงนะคะ เราก็ต้องแบบ เออ ยอมไม่ไปดูแล้วเราก็ต้องไปนั่งดูโชว์นะคะ ซึ่งวันนั้นนะทุกคนลมแรงมากนะคะ แล้วคือแบบฝรั่งอะทุกคนเขาใส่เกงขาสั้นแบบเสื้อใส่เดียวอะคืองงมากว่าเขาไม่หนาวหรอ แต่มองไปขนเขาลุกแล้วนะขนลุกแล้วนะ <laughs> คือแบบอยากจะบอกเขาว่าแบบเออเอาผ้าไหมคะพี่ มาถึงอีกเครื่องเล่นนะคะ ที่พิวชอบมากนะคะ จะซื้อ fast pass ด้วยนะ ก็คือ Soarin' นะคะ มันอยู่ในโซนเอ่อ Future World นะคะ มันจะมีเดี๋ยวนะ ใช่ มันอยู่ในโซน Future World นะคะ คือ Future World มันจะมี East กับ West นะ แต่ว่าอันนี้พิวไม่ได้เขียนไว้ว่าอยู่ East หรือ West เนาะ เออ พิวจอง Fast Pass ไว้นะคะ คือมันคล้ายๆไอ้นี่เลยอะทุกคน เมื่อกี้ เอ่มคล้ายๆกับอวตารที่พิวเล่าให้ฟังอะเออ คือพิวชอบเล่นเครื่องเล่นสไตล์นี้มาก คือไปเก็บมาแล้วทุกประเทศต้องเล่นที่ไปต้องเล่นเครื่องเล่นแบบนี้ที่เกาหลีอะทุกคน Lotte World มั้ง Lotte World ก็มีนะคะ พี่ก็ไปเล่นมาดีดีมากๆ อ่ะ พูดถึงอเมริกาต่อนะคะ Soarin' เนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเลย คือเหมือนนั่งแล้วมันก็จะแบบเป็นแผงคนนั่งเยอะแล้วก็จะบินไปประเทศโน้นประเทศนี้ไปที่นี่ที่นั่นนะคะ ดีดีมากค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Imagination with Figment นะคะ อันนี้พี่ก็จอง Fast Pass ไว้เหมือนกันเนาะ อยู่ในโซน Future World นะคะ อันนี้คือจะให้เรานั่งอันนึงนั่งแบบที่นั่งไปเนาะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนตามชื่อเนาะ Imagination ก็จะเป็นแบบ Imagination ต่างๆการ์ตูนตุ๊กตาน่ารักนะคะ น่ารักดี ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Mission Space นะคะ อันนี้ก็สนุกนะคะทุกคน คือมันจะมีให้เลือกแบบ เอ่อระดับความรุนแรงของเครื่องเล่นนะแบบรุนแรงกับไม่รุนแรง คือพี่ก็อยากจะเป็นที่รุนแรงเนาะ เพราะว่าคิดว่าไม่รุนแรงมันอาจไม่รุนแรงมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสนุกหรือเปล่า แต่ว่าก็ อืม พ่อจะเข้าไปเล่นด้วยนะคะ ก็คือก็เลยคิด เอ้ยจำไม่ได้ว่าคุณพ่อไปเล่นด้วยหรือเปล่า แต่ว่ามีคุณแม่เข้าไปเล่นด้วยก็เลยคิดว่า อืม งั้นเอาไม่รุนแรงก่อนไหม ซึ่งตรงไอ้ไม่รุนแรงคนไปน้อยมาก คือเหมือนไม่มีเลย มีแค่เรา คือมีแค่ครอบครัวพี่ว่าทุกคนเขาเขาไปฝั่งแบบรุนแรงกันหมดเลยอะเออ เราก็เออช่างมันช่างมัน แต่ก็มีพอเราเข้าไปปุ๊บก็มีอีกสองสามคนเราก็โอเคมีเพื่อนแล้ว คือมันจะประมาณว่าเราขับจรวดทุกคนมันจะอยู่ในห้องแบบแคบๆเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเลยทุกคน ไม่ใช่สามเหลี่ยมนะคือแบบเหมือนช่องของเรามีแค่เนี้ย แล้วก็นั่งต่อๆกันไปนะคะ แล้วเขาก็จะปิดประตูใช่ไหมเราก็จะเหมือนแบบบินจริงๆเลยทุกคน แล้วก็จะกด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 อะไรอย่างเงี้ยที่เขาสั่งให้เรากดนะคะ แล้วเขาก็เราก็ต้องกดตาม ซึ่งสนุกมากแต่ว่า เออขนาดนี้ยังแบบพอโอเค แต่ว่ามันยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เนาะก็ยังก็ตามชื่อนะคะ มันไม่รุนแรงเนาะ ก็ถ้าไปครั้งหน้าพี่จะลองไปเล่นฝั่งที่มันแบบรุนแรงดูนะ อืม ต่อไปนะคะเครื่องเล่นขวัญใจของพิวเองก็คือ Test Track นะคะ ก็เป็นรถเชฟโรเล็กเนาะ เห็นเขาเขียนไว้ข้างหน้าว่าเชฟโรเล็ก ก็มันจะเหมือนแบบเป็นการทดสอบรถ อ่า ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยนั่งในรถคันหนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วมันก็ทดสอบรถตอนแรกเนี่ยมันก็จะ แล่นในข้างในก่อนแล้วก็มีเออขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงมีแบบปื๊ดไปนิดนึง ทีนี้มันจะออกไปข้างนอกแล้ววิ่งเร็วมากทุกคนแล้วก็เอียงวูแล้วก็ขึ้นวู วูแล้วกลับมาจอดคือเหมือนเป็นการทดสอบรถแต่ทุกคนสนุกมากพี่ไปเล่นสองรอบ แล้วก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะคะ เขาจะมีให้เราออกแบบรถของเราด้วย เออ พอเราออกแบบรถของเราเนี่ย มันจะมีช็อตที่จะขับรถผ่านเหมือนจออะไรสักอย่าง มันก็จะขึ้นเป็นรถที่เราออกแบบนะคะ ซึ่ง ตอนแรกที่พี่ออกแบบเนี่ย นั่งหัวเราะกับแม่นานมากมันแปลกๆอะ <laughs> มันเหมือนแบบรถบรรทุกกับรถอะไรสักอย่างมันดูไม่เท่เลยทุกคนเออจริงๆอะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนดีไซน์มันก็ได้นะคะทุกคนมันก็โอเคอยู่แล้วเนาะเออ แล้วพอออกจากเครื่องเล่นมานะคะ มันจะมีร้าน souvenir เนาะมันมีให้ทำบัตร Test Track ได้ด้วยพี่ก็ทำมานะคะถ่ายรูปกับคุณแม่เนาะ คือเล่นสองรอบเพราะอะไรครั้งแรกไปเล่นกับคุณแม่สนุกมาก แล้วก็ไปบอกคุณพ่อ แล้วก็แบบมันสนุกมากนะพ่อ แล้วพ่อก็บอกว่า เออ น่าจะพอเล่นได้นะ ก็เลยไปเล่นอีกรอบนะคะ สนุกจริงๆ อันนี้คือ เต็มสิบให้ล้านเลยทุกคนสนุกแบบมากมากมาก ส่วนโชว์ประจำ theme park นี้นะคะ ก็จะเป็น Illuminations Reflections of Earth นะคะ โชว์ตอนสามทุ่มอันนี้ดึกสุดเลยนะ คือแบบโอ้ตอนที่ดูสามทุ่มเลยเหรอ <laughs> กลับถึงโรงแรมตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนนะทุกคนแต่ว่าก็คนยังแน่นรถบัสนะ เพราะว่าทุกคนก็ดูโชว์จบเหมือนกันใช่ปะคือถ้าไปดิสนีย์ทุกคนอย่าลืมดูโชว์ตอนสวนสนุกจะปิดนะคะ มันเป็นแบบจุดปิดการท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งในดิสนีย์นะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Disney Spring นั่นเองค่ะ ก็ Disney Spring นะคะ คล้ายๆเป็นแบบจุดท่องเที่ยว outlet ของดิสนีย์เออ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ มีมุมนั่งชิล มีคนมาแบบเล่นดนตรีเนาะ แล้วก็มีแบบขายของดิสนีย์ต่างๆนานา มีร้านทั่วไป เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo อะไรอย่างงี้นะคะ พี่ก็ไปซื้อเสื้อที่ เออ Uniqlo มั้ง เออ ใช่ เสื้อตัวหนึ่งนะคะ นั่นแหละก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ outlet ที่นั่งชิลอะไรอย่างงี้เนาะ อืม ก็พวกวัยรุ่นนะคะฝรั่งไปกันเยอะมาก แล้วก็แบบตอนเย็นๆนะคะ โอ้มันวิวดีมากทุกคนแบบ sunset อ่ะ เออ ดีมาก ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่าประสบการณ์ไป Disney World นะคะ ที่ฟลอริดาอเมริกานั่นเอง ใครอยากไปตามนะคะ บอกเลยว่าต้องไปตามจริงๆ คือถ้าเป็นสาวกคนชอบสวนสนุกดิสนีย์คือต้องไปนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็สนับสนุนทุกคนไปนะคะ ดีจริงๆค่ะ แบบโรงแรมเออการขนส่งเออคือเราไม่ลำบากเลย คือไม่ต้องกระเสือกกระสนเดินไปสวนสนุกเองหรือหาทางไปเองอะไรอย่างนี้ เราแค่แบบไปเลนที่เราจะไปเราอยากจะไปอันนี้เราก็ไปต่อแถวนะคะ เออ แล้วเราก็ได้ไปเลยเนาะ แล้วก็ตามสไตล์ดิสนีย์อะทุกคนแบบคุณภาพมันดีอยู่แล้วอะอืม เป็นการไปเที่ยวที่ประทับใจแบบ มากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง kanie onnie ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย